พี่ชายคนนี้สู้กับปีศาจด้วยไม้กวาดสีดำแค่อันเดียวซึ่งเขาทำได้ดีมากๆแล้วผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ก็มาเห็นเข้าก็เลยเดินเข้าไปเพื่อที่จะมอบที่แปลงร่างอันนี้ให้กับเขาเพราะเห็นว่าเขาต่อสู้เก่งถ้าได้แปลงร่างเนี่ยน่าจะเก่งกว่าเดิมพอเขารับข้อเสนอเนี่ยก็ใช้อันนี้ใส่ข้อมือแล้วแปลงร่างเลยซึ่งก็ตามคาดครับเขาเก่งขึ้นมากเลยสู้กับปีศาจแบบอย่างโหดแต่แล้วจู่ๆปีศาจมันก็ขยายร่างขึ้นครับพี่แกก็เลยใช้อุปกรณ์อันเดิมที่แขนเนี่ยโทรเรียกยานพาหนะออกมายานที่เขาเรียกมาได้แก่รถดับเพลิงรถพยาบาลและรถตำรวจแล้วก็ออกคำสั่งครับผมให้สามยานนี้รวมร่างกันโดยหุ่นยนต์นี้มีท่าไม้ตายก็คือปืนฉีดน้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนแรกอ่ะไอหุ่นยนต์เนี่ยมันมีที่มาจากรถดับเพลิงนั่นเองดังนั้นเรามาดูอุปกรณ์ที่เห็นในหนังเมื่อกี้กันอันนี้คือที่แปลงร่างที่อยู่ตรงแขนนะครับแล้วก็มียานสองลำพูดผิดสามลำสวัสดีครับผมชื่อเล้งนะครับและนี่ช่อง CH-xeeleng ซี เอช นะครับฝากติดตามด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยเริ่มจากที่แปลงร่างก่อนไหมฮะจริงๆเนี่ยมันต้องใส่ที่แขนข้างซ้ายนะครับมันมันมันเป็นแก๊ปๆนี่เนาะดึงออกได้แล้วก็มาติดที่แขนฟึบโอเคหน้าตาของมันเนี่ยมันจะดูเหมือนเข็มทิศนะครับเอ่อตรงนี้ตรงนี้ กดได้มันจะออกมาเปิดได้เป็นเหมือนแบบมีเข็มทิศนะครับด้วยความที่ว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นแนวแบบนักผจญภัยเข้าป่าหาสมบัติอุปกรณ์ก็เลยจะมีความเป็นเข็มทิศนะฮะเริ่มเลยครับก่อนจะแปลงร่างเนี่ยเขาต้องเปิดฝาก่อนเนาะ อุ๊ยมันมันทำท่าอย่างนั้นอย่างนี้ป่ะแล้วก็เปิดยุ่งยากครับขออนุญาตแกะแล้วเล่นให้ดูเลยนะฮะ
Go Go Changer Start up!
มา Go Go Changer Start Up ครับ แค่นี้เลยสำหรับลูกเล่นแปลงร่างแต่ความเจ๋งของมันอยู่ที่สองปุ่มนี้นะฮะอย่างที่ได้ดูตอนต้นคลิปใช่ไหมว่ามันเอ่อเรียกยานพาหนะได้แล้วก็สั่งรวมร่างได้มันจะมีสองปุ่มตรงนี้นะฮะมันเขียนว่า go กับอีกปุ่มหนึ่งมันจะเป็นรูปหุ่นยนต์อ่ะเออไอหุ่นปุ่มหุ่นยนต์คือปุ่มสั่งรวมร่างเป็นหุ่นยนต์เนาะปุ่ม go คือปุ่มเรียกเวลาเรียกเนี่ยในเรื่องเขาเรียกพร้อมกันทีเดียวนะแต่ของเล่นเนี่ยเรียกได้แค่ทีละชิ้น
ระบบขับเคลื่อนออน ไฟเยอร์ เอเดอร์โอลิสโกโก้
ส่วนที่จะเรียกมาได้หลักๆก็จะมีเบอร์สิบเอ็ดครับรถพยาบาล เบอร์สิบสอง รถโอ้ยขอเบอร์สิบเอ็ดรถดับเพลิงเบอร์สิบสองรถพยาบาลและเบอร์สิบสามเป็นรถตำรวจของเล่นเรื่องนี้มันจะเป็นเรียงเบอร์เนาะเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบแปด หนึ่งถึงสิบเนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะครับส่วนเบอร์สิบสี่เป็นต้นไปนะฮะกด sub ไว้เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูโอเคอะมาเรียกกันเลยนะครับเริ่มจากเบอร์สิบเอ็ดกดปุ่ม go แล้วหมุน อุ้ยเมื่อกี้เห็นเป็นเลขสิบเอ็ดป่ะ มา อ่ารถหวอ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรถดับเพลิงไงมันก็จะมีเสียงหวอต่อไปเป็นรถพยาบาลมันก็ต้องเป็นเสียงอะไรเสียงรถพยาบาลก็กดโก้ หมุนผ่านสิบเอ็ดแล้วมันจะไปโผล่สิบสองเนาะ ไม่ใช่สิบเอ็ด อันนี้สิบสอง สิบสองมา เออรถพยาบาลและแน่นอนว่าสิบสามผมบอกไปแล้วว่าเป็นรถตำรวจมันชื่อ Police เลยเดี๋ยวลองฟังดูมันจะพูดว่า Go Go Police หมุนไปให้ถึงเบอร์สิบสามนะ มา ต่อไปปุ่มรวมร่างกดปุ่มหุ่นยนต์
รวมร่างคิงคิวโกโก้
ระบบรวมร่าง on Fire เอเดอร์ Police Silent Formation
กดปุ่มหุ่นยนต์ มา อ้าวแค่นี้เหรอ <laughs> คำสั่งรวมร่างมีแค่นี้ต่อไปเราจะมาดูรวมร่างของจริงกันบ้างนะครับสำหรับ โกโกบีเคิลลำดับที่สิบเอ็ดถึงสิบสามนะฮะมันจะรวมร่างกันเอาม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 า มาดูลูกเล่นก่อนรวมร่างเล็กน้อยนะฮะคือตรงนี้มันก็จะสามารถถอดมาเป็นแบบขาหยั่งอะคือพวกรถในการกู้ภัยเนี่ยน้ำหนักมันเยอะใช่ไหมครับก่อนก่อนที่จะเอาปืนฉีดน้ำขึ้นหรืออะไรขึ้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีไอ้ขาหยั่งอันเนี้ยคอย ทับไม่ให้รถมันเคลื่อนนน่าจะ feel นั้นนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรถหัวฉีดน้ำนะครับจะมีหัวฉีดน้ำสามหัวนะฮะหนึ่งสองสามแล้วก็จะมีเสียงหวอ เฮ้ย <laughs> Fire Fire คือชื่อยานนี่เนาะนอกจากมันมีเลขบอกมันมีชื่อด้วยนะครับตัวนี้ชื่อ Fire นี่ ต่อไปสิบสองกับสิบสามที่เป็นบอกเป็นรถพยาบาลเนี่ยกับรถตำรวจเนี่ยก็จะไม่มีลูกเล่นอะไรเนาะมีขยับได้นิดหน่อยเพราะมันจะกลายเป็นมือของหุ่นยนต์เอาเป็นว่าลูกเล่นมันแทบจะไม่มีเลยสำหรับสิบสามและสิบสองไปรวมร่าง
風助けを呼んでる声がする勇気を灯して冒険へ走りไซเรนบิลเดอร์รวมร่างเรียบร้อย
ชึบเอาเอเดอร์กับโพลิสนะครับใส่ไปที่เดือยสองข้างตรงนี้ แล้วก็ยกขึ้นปุ๊บ ในส่วนของหัวเอรถดับเพลิงเนี่ยก็ยกขึ้นมาวางตรงแท่นเบอร์สิบเอ็ดนะครับฟรึบ แล้วบริเวณหัวดับเพลิงเนี่ยก็จะมีหน้าซ่อนอยู่ครับยกขึ้นฟรึบ ไซเรนบิลเดอร์ แค่นี้เลยครับประกอบง่ายมากนะสำหรับยานของโบเคนซิลเวอร์สีเงินคนนี้เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคือวิธีการรวมร่างมันง่ายมากเลยคือขาเนี่ยมันจะพับอยู่ แล้วก็ เนี่ยยก ยกรถดับเพลิง ตั้งขึ้นอุ๊บจบแล้ว <laughs> ง่ายมากเดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ
ที่ประชิดบอมเบอร์
มันเป็นเสียงท่าไม้ตายเนาะปืนฉีดน้ำของมันอะ water cannon หรืออะไรสักน่าจะสักชื่อหนึ่งอะและจุดเด่นของของเล่นญี่ปุ่นคืออะไรครับจุดเด่นของของเล่นญี่ปุ่นก็คือมันสามารถถอดแล้วสลับเอาอันอื่นมาใส่กันได้ซึ่งผมจะถอดสิบสองกับสิบสามออกแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาเบอร์อื่นๆมาเล่นให้ดูมาแล้วครับสำหรับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบนะฮะ ก็เปลี่ยนกันได้หมดอ่ะอ่ะเบอร์เจ็ดอันนี้เบอร์หกนะครับเนี่ยเห็นเลขหกวะ เอาเลขหกกับเลขเจ็ด อันเนี้ยมันเล่นสลับกันได้ครับ แล้วทุกคนเห็นปีกของเครื่องบินอันนี้ปะเห็นปีก ปีกใหญ่ๆอันนี้ไหมอันนี้คือเบอร์สิบนะครับเป็นเครื่องบินเจ็ตเราก็จะทำการเอาเครื่องบินเจ็ตเฮ้ยเงียบๆดิ <laughs> เดี๋ยวเราจะถอดเครื่องบินเจ็ตมาเล่นกับ อันนี้นะครับ ฟืบมาฮะ วิธีการใส่มันคงไม่ได้ใส่ที่แขนอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ขนาดมันจะไม่ได้สัดส่วนคือด้านหลังของรถดับเพลิงเนี่ยเขาจะมีแง่งๆปิดเสียงเถอะแง่งๆครับกดฟึบมันจะมีล็อกสำหรับติดเครื่องบินเอาปีกเครื่องบินเจ็ตใส่เข้าไปนะครับการรวมร่างแบบนี้ในซีรีส์ไม่มีให้เราเห็นนะครับ อ่ะติดแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านหน้าเนาะใต้รถดับเพลิงมันจะมีตัวล็อก แงะเข้าออกมาครับ แล้วตัวล็อกมันจะล็อกได้พอดีเลยมันล็อกเข็มขัดนิรภัยนี่ได้แล้วครับเออเหลือแขนเอาเอเดอร์กับโพลิสก็ได้นะครับ บอเรียบร้อยครับหุ่นยนต์ดับเพลิงที่บินไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ ก็เจ๋งดีนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมใกล้ห้าแสนแล้วอยากไปหนึ่งล้านแล้วอยากได้โล่ทองนะฮะก็กดติดตามให้กันด้วยแล้วก็มาพูดคุยกันใน ไอ จี ได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube Facebook TikTok ไอ จี ต่างๆด้วยสวัสดีครับ